สำหรับตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงนะคะในการแสดงชุดสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วค่ะ
ครับ จะมาในชื่อชุดการแสดงปัญญาประเสริฐวิทยา รำลึกด้วยใจ ถวายอาลัยพระพันปีหลวง จากโรงเรียนปัญญาประเสริฐอำนวยการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการสุจิตราเกษรานะครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงตัวน้อยของเราครับ
นานมาแล้ว แม่ร่วมปลูกต้นไม้ไว้ต้นหนึ่ง เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเย็น ปลูกไว้เพื่อแผ่นดินของทุกคน น้ำพระทัยของแม่รดลงไป ให้ยังลึกลงไปในหัวใจ ให้เราทุกๆคน เติบโตด้วยศรัทธาในแผ่นดิน ผ่านมาแล้ว90 ปี ต้นไม้นั้นยิ่งใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็ไม่หวั่น ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเย็น คอยดูแลเรา ให้ไทยยังมีวัน ต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นเดิม แม่จะอยู่และคอยส่งเสริม พระเมตตายิ่งใหญ่ และเหนือกว่าพระทัยแม่กว้างกว่า ลูกจะอยู่ทางนี้ไม่ให้ห่วง และจะอยู่เพื่อคอยสืบสาน และยังคงสัญญา จะยังคงศรัทธาตลอดไป จากวันนี้กี่หมื่นปี ต้นไม้ที่แม่ปลูก จะสวยและงดงามและยิ่งใหญ่ ด้วยรักและศรัทธา ส่องฟ้าให้แม่ชื่นใจ ดังหยดน้ำพระทัย ให้ต้นไม้ของแม่ยังงดงาม จากวันนี้กี่หมื่นปี ต้นไม้ที่แม่ปลูก จะสวยและงดงามและยิ่งใหญ่ ด้วยรักและศรัทธา ส่องฟ้าให้แม่ชื่นใจ ดังหยดน้ำพระทัย ให้ต้นไม้ของแม่ยังงดงาม
มิ่งขวัญพระพันปี นาฏนารีศรีผไท เสด็จสู่สวรรคาลัย เสวยสวรรค์ชั้นพิมาน พระมหากรุณาธิคุณยังอวนอุ่นทุกถิ่นฐาน โศกเศร้าทเวกกาล ปวงประชาน้ำตานอง แต่นี้ไม่มีแล้ว พระแม่แก้วไทยทั้งผอง ทะสถิต ณ ฟ้าสีทอง ทวยเทพป้อง คุ้มครองเทอญ สถิตอยู่ในใจตราบนิจนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้
13 ตุลา วันนั้นคนไทยหลั่งน้ำตา พ่อหลวงจากลา เหล่าประชาเศร้าทรวง ผ่านกี่ปีเดือนวัน แต่ใจยังคิดถึงห่วง พระบารมียังหอ อบอวลอยู่ในใจเรา แล้วมาถึงปีนี้ ตุลามีเรื่องเศร้าอีกครา 24 ตุลาแผ่นดินร่ำไห้อีกครั้ง แม่หลวงเสด็จสู่สรวง พ่อคงเฝ้ารออยู่ข้างบนฟ้า วันนี้สองพระองค์กลับมาพบกันนิรันดร์ พ่อมารับแม่กลับสวรรค์ด้วยรักผูกพัน เหมือนฟ้าส่งสารว่าไม่ต้องห่วงลูกหลาน สองพระองค์อยู่ด้วยกัน เหนือเมฆไกลตะวัน เฝ้ามองแผ่นดินไทยด้วยรักนิรันดร์ แล้วมาถึงปีนี้ ตุลามีเรื่องเศร้าอีกครา 24 ตุลาแผ่นดินร่ำไห้อีกครั้ง แม่หลวงเสด็จสู่สรวง พ่อคงเฝ้ารออยู่ข้างบนฟ้า วันนี้สองพระองค์กลับมาพบกันนิรันดร์ พ่อมารับแม่กลับสวรรค์ด้วยรักผูกพัน เหมือนฟ้าส่งสารว่าไม่ต้องห่วงลูกหลาน สองพระองค์อยู่ด้วยกัน เหนือเมฆไกลตะวัน เฝ้ามองแผ่นดินไทยด้วยรัก พ่อมารับแม่กลับสวรรค์ด้วยรักผูกพัน เหมือนฟ้าส่งสารว่าไม่ต้องห่วงลูกหลาน สองพระองค์อยู่ด้วยกัน เหนือเมฆไกลตะวัน เฝ้ามองแผ่นดินไทยด้วยรักนิรันดร์ หลับเถิดพ่อหลวง แม่หลวงผู้เปี่ยมพระเมตตา ลูกขอสัญญาจะรักจะเทิดไว้ในใจ 13 ตุลาไม่ลืม 24 ตุลาก็จำไว้ สองพระองค์สถิตในใจ คนไทย ตลอดกาล
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดปัญญาประเสริฐวิทยา รำลึกด้วยดวงใจ ถวายอาลัยพระพันปีหลวงครับ จากโรงเรียนปัญญาประเสริฐ อำนวยการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการสุจิตรา เกษรา
ค่ะ นะคะ